แสดงว่าเดิมจริง
ดีมากดีมาก
โอ้
มึง มึงมีแผนจะไปดู
มาราคาตั้ง สามพันให้กูดูเลย
ดู มึงมีแผนจะไปดูหนังหนังเสือไหม
หนังเสือ น่าจะมีอยู่นะ
มันคล้ายๆขุนพันธ์อะ
น่าจะมีอยู่นะ
ก็เราชวนไปดูวะ
วันไหน
อยากให้อยากเป็นวันจันทร์หน้า
ตอนเช้าเหรอวะ
เออประมาณนั้นแหละ
น่าได้อยู่นะกูเข้ากะดึก
เออมันมีเหตุผลอยู่มันมีเหตุผลอยู่กูกูมีแผนการอันชั่วร้าย
ไม่ใช่
การที่อะไร
เกริ่นได้ไหมเกริ่นได้ไหมเกริ่นได้ไหม
มีแผนการ มีแผนการชั่วร้ายซึ่งกูต้องให้มึงช่วย
เกริ่นเกริ่นได้ไหมเกริ่นได้ไหม
ครับแม่กูแม่กูอยากให้กลับชัยภูมิกลับตั้งแต่วันที่สามสิบเลย
อืม อืมอืม
เออ
อืมกลับที่สามสิบแล้วกลับกลับมานครปฐมอีกทีนึงอ่ะก็วันที่สาม มันนานกูไม่อยากกลับ
อืม
เออเขาอยากให้กูกลับกูไม่อยากกลับแล้วทีเนี้
ไอ้ชี้นี่จะเล่นเกม
อืม
ยกูอ่ะ มึงรู้ได้ยังไง
ไอ้ที่นี่มันจะเล่นในนั่นนะ อาร์คไอ้เหี้ย
เราเล่นเกมนั้นอยู่เฮีย
อาร์คออกสามสิบ
เราเล่นเกมนั้นอยู่
เออแล้วแม่งต้องกลับวันที่สามสิบพอดีไอ้เหี้ย กูไม่อยากกลับ
ชาตาที่ไม่อาจเรียก
เออแล้วไม่อยากกลับแล้วทีเนี้ยกูเลยทำไงดีแล้วไม่อยากกลับทำไงดี
มึงก็บอกว่าไม่อยากกราบ
เออ
สัตว์เราไปงานบวชพี่ชายกูเหี้ย
เอาเลยอ๋อ
เออแต่แต่มันไม่ใช่งานแบบบวชยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังอะไร
อาการขนาดนั้นเออแค่ครอบครัวใช่ไหม
เออมัน ใช่ก็แค่แบบเอ้ยไปบวชก็แค่โกนหัวบวชแห่สามรอบ
อืม
ก็แค่นั้นจบ
อืม
เออ มันไม่ได้เวอร์วังเวอร์วังอลังการเหมือนงานบวชกูไง งานบวชกูมันก็เวอร์อยู่แต่กูไม่ได้บอกพวกมึงไงทางบวชกู
เออ
เออไม่ได้มีอะไรมากอะไรประมาณเนี้ยพี่ชายกูก็ไม่ได้ไป
แต่การคือ ไปดูหนังกูแค่นั้น
ไปหลักกับมึงแล้วทีนี้ อยากให้มึงติดโควิด มีแผนมีแผน
โอเค
มีแผนอยู่มีแผนอยู่
ขอให้กูโทรไปหาเฮ้ยได้กูเป็นโควิดว่ะ <laughs> ใช่ไหม
กูกูสั่งที่ตกมาแล้วสองอันกูจะให้มึงอันหนึ่ง
เออ อืม
กูให้มึงอันหนึ่งใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ดูหนังกับมึงเสร็จปุ๊บ
โอ้ยไอ้สัส
แล้วแล้วแล้วไม่ค่อยเล่าแล้วกันนะ
อืม
ข้างหน้ามึงไอ้บอล
ผมกลับมาได้ไม่ต้องห่วง
เยี่ยม
เฮ้ยโดนสองสองแตกว่ะ มึงเข้าไปซ้ายเลยกูโอ้ย อ๋อยิงมันโด ยิงมันเออจัด คุย หลังสองด้วย อย่าเข้าไปอย่างนั้น เออ
น่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเรายังไม่โดนไอ้สัตว์หวย
อ้า
อ๋อเหตุการณ์ใหม่อืม
กูคิดไว้นะแต่แฟนกูก็อยู่ด้วยแหละ แฟนกูอยู่ด้วย
อืม
เราก็เล่นเกมกัน แล้วแบบเวลาเล่นเกมใช่ไหมกูก็จะชอบพูดขึ้นมาว่าเอ้ย ไออะไรนักหนาวะมึงเป็นอะไรปะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยมึงมึงไม่ได้ไอหรอกกูพูดขึ้นมาเองกูพูดแบบบอกบอกแฟนกูนะ
อ่า โอเคโอเค
เออเฮ้ยมึงไอบ่อยจังวะมึงเป็นอะไรเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยวันอาทิตย์นะ
เออเออกูจะตายแล้วใช่ไหม
เออ เออจะตายให้ได้อะไรประมาณเนี้ย อ่ะกูก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ป่ะ
อืมอืม
อ่ะกูบอกแฟนกันแล้วว่าเออ
กูต้องแบบ ต้องกูต้องแสดงได้ไหมกูต้องแสดงได้ไหม
ไม่ต้องแสดงไม่ต้องแสดงไม่ต้องแสดงอะไรทั้งนั้น
เออโอเค
วันจันทร์กูก็อ่ะบอกแฟนแล้วว่าเออวันจันทร์จะไปดูหนังไอบอลนะอะไรประมาณนี้เออ
อืม อืม
แล้วทีนี้ดูหนังกับมึงเสร็จปุ๊บ วันต่อมามึงก็แบบ ส่งส่งไอ้ที่ตรวจ เอ ที เค มาให้กู
เออกูต้องทำไงให้เป็นสองขีดวะเนี่ย
เออ ไอ้มึงก็ไอ้แค่ Photoshop ก็มีแต่กูทำเองมึงก็แค่
เอ้ยเจ๊
มึงก็แค่ส่งรูปมาให้ก่อนส่งส่งรูปที่มึงถ่ายมาให้ก่อนแล้วกูไปตัดต่อ
เออ อ่า
แล้วก็ให้มึงส่งมาให้อีกทีหนึ่งสองขีดอ่ะ
อืมอ่า
เออกูก็เฮ้ยเชี่ยชิบหาย เราติดโควิดว่ะทำไงดีทำไงดีประมาณเนี้ย
อืม
เออพอหลังจากนั้นมากูก็จะเริ่มแสดงแล้วกูก็เริ่มแสดงเอ้ยปวดหัวจัง
เออ
ไอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกูแสดงเล่นละครแล้ว
เออโอเค
เออ
ตามแผนตามแผนจันทร์หน้าใช่ไหม
ใช่ใช่จันหน้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด
อะไร อะไรประมาณนี้
บันทึก
โอเคได้เลย
กูบันทึกแผนชั่วของมึงไว้หมดแล้ว
กูคิดอะไรไม่ออกแล้ว <laughs> คือมึงคือมึงต้องติดโควิดแล้วกูต้องติดกับมึงอะไรเงี้ย คือเราเรื่องด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยเออ
ทำอะไรก็ได้เป็นโควิด
<laughs> กูบันทึกแผนชั่วของมึงไว้หมดแล้วไอ้เหี้ย หลักฐานครบ
เนี่ยมัน
วันที่เวลาเสียง
ขอ ขอขอขอไอ้คนที่ไม่เคยเป็นโควิดให้เป็นโควิดไว้
เอ้ยกูกูเป็นโควิดมาแล้ว
มึงเป็นแล้วไงแต่กูไม่เคยเป็นไง
อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีใครรู้ดิไม่มีใครรู้
<laughs>
รู้แค่เรา
ได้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 เลยเพื่อนได้เลยเพื่อเพื่อสิ่งนี้สิ่งนี้
เออเรามาดูหนังด้วยกันไอ้เหี้ยกินน้ำแก้วเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย
ป๊อปคอร์นแบ่งป๊อปคอร์นกันถ่ายรูปเป็น story ป๊อปคอร์นเป็นคน
เออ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 ไอ้เหี้ย
ตามแผนตามแผน
เฮ้ย มีคนลงกับเรา สองตัว
กูเผลอกดกลางร่มก่อนว่ะชิบหายแล้ว อยู่ไกโด
นี่ลงรูนี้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 มักเหลืองมักเหลือง ก็ลงไกโดว่ะ
มันไปลง
ปืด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 
เหมือน เหมือนจะลงนู่นนะลงนู่นลงนู่นลงมากนะ
ไว้ใกล้ๆแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ได้เลยได้เลย
แผนการในช่วงไลฟ์กูทำมาเยอะแล้วไอ้ทิมมี่ทำให้ตลอด ทิมมี่ช่วยตลอด
สุดยอดมาก ยอดมาก
ไม่เคยเกมนะ
นะ
แต่แต่แต่ตอนที่กูเกมคือกูเกมด้วยตัวของกูเอง
อยากเกมไหม
เพื่อครอบครัว
ครอบครัวดีไอ้เหี้ย
อยากเกมไหมไอเด็กติดเกม
อืม
<laughs> รู้เลยเฮียกูรู้เลยกูรู้แผนมึงเลยเพราะอะไร
เพื่อสิ่งนี้เลย
ไอ้เหี้ยนี่มันรู้ แล้วมันมันเหมาะเจาะพอดีไงไอ้เหี้ย แล้วก็อยากเล่นอ่ะ
ได้เลย
ไม่ค่อยไม่อยากกลับอ่ะเออ
ทำไมได้ก็ไม่อยากกลับ
ไม่อยาก เออก็ไม่อยากกลับอยู่แล้ว
มีซีโฟ ไหนก่อนดีวะ
เกิดกูติดโควิดจริงๆเขาคง ตามมาได้ไหมตามมาได้ไหม โกอยู่รูนี้ป่ะ
เอาอยู่
เอ๊ะ ไม่มี ยัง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 
สาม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 
<laughs>
แสดงเก่งกูบอกเลย
สามไปก่อนสามไปก่อน
อ๋อถ้าเกิดมันคือแบบแบบมันเหมือนเหมือนกูยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวนึกออกไหมคือถ้าเกิดกูติดโควิดปุ๊บ กูมั่นใจว่าตอนนั้นน่ะ ถ้าเกิดกูไม่ได้กลับใช่ไหมสมมติไม่ได้กลับจริงๆนะ
อืม อืม
ไอ้ก็ต้องมาอยู่ด้วยเว้ยเฮีย
อืม
กูไม่ได้เล่นเกมดีใช่ป่ะ
อืม
แล้วเกิดกูเป็นโควิด เขาจะไม่อยู่กับกู
ให้กูรักษาตัวก่อน โอ้ยตอนนี้โควิดมันไม่เท่าไหร่แล้วแหละเขาอยู่ได้
ไอ้สัตว์ ไม่ได้ไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราก็ห้ามเขาดิไม่ได้ไม่ได้เออ
ไอ้ได้ เกม
ตัวเองเลยไปรักษาตัวอยู่บ้านดีกว่าให้เขารักษาตัวอยู่คนเดียว
เออเดี๋ยวมันติดกันแล้วก็เออมีปัญหาไปข้างนอกติดคนอื่นอะไรเงี้ย
บอกว่ากูกูกูไม่เคยเป็นอะไรเงี้ยมันเพิ่งเป็นครั้งแรก
อ่ะ เออ
อาจจะหนักก็ได้นะเออ
เออ
ฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นหรอก
มัน อะไรคาริโดเฮีย
ฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นหรอกเชื่อกู
ไปละ
ไม่เชื่อ
ไอ้เฮียโดมันรู้จุดประสงค์ของกู
ทางซ้ายทางซ้าย <laughs>
เราไม่เอาแล้ว
รู้ตั้งแต่คำแรกที่กูเอ่ยออกไปขอร้องมึง สมแล้วสมแล้วสมแล้วที่คบกันมานาน
ไอเด็กเฮี้ยนี่แม่งอยากเล่นเกมมาก
ส่วนแล้วที่รู้จักกันมาเนิ่นนาน
<laughs> มันยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้เล่น
เพื่อสิ่งนี้เลยสินะ มึงยิงไม่บอกเลยอ่ะไอ้เบอร์สี่ ยิงใครย่ายิงใครย่ามาไงดิ
ย่ายิงใครย่ามาไงดิ
ปิงปิงมาปิงหน่อยเฮ้ย
ปิงปิงมาปิงหน่อยเฮ้ย
มาใหม่มาใหม่โหล
มาหน่อยมาหน่อยโหล
ตึกตึกสูงตึกสูงตึกสูง
อืม
ตึกสูงชั้นสอง เนี่ยตรงเนี้ยหน้าต่าง
โอเค
ตัวสีฟ้า
วู้ไม่โดน
ไอ้เชี่ยมันอยู่ข้างล่างเหรอ
นี่อยู่บนเลย อยู่นี่ศัตรูนะ
โดดมาข้างล่างตัวนึง
ไหน
เข้าไปในตึกแล้วไอ้เหี้ย
มาร์กออกเกะกะ
โอ้โหฮะกูหลบแล้วนะไอ้เหี้ย
ร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ ลาก่อน กูหลบแล้วนะเฮ้ย
ไปไม่ได้
สมโอก
โดดละ
เล่นกูแล้ว ก่อน กูคาบอมได้ไหมเนี่ย ไหนก็จะตายแล้วขอคาร์บอมได้ไหม
มาช่วยแล้ว
เก่งมาก
อ้อมซ้ายมันอ้อมซ้ายเรา อ้อมซ้ายเราอ้อมซ้ายเรา
มักส้มมักส้มมักส้ม
โดดูขวาไว้หน่อย ความยาวอะ
วิ่งไปหาเพื่อนเราวิ่งไปหาเพื่อนเรา
เฮ้ย เอาเจ๋วเลย โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเราเอาเรื่องว่ะ ตั้งอยู่ปะปะ
กูกำลังไปเติมเพื่อน
ตายเหรอ
นี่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  กูกับตายเฮีย ชั้นบนสุดชั้นบนสุดหน้าต่าง
เออเห็นละ ไม่โหเลยว่ะ
แม่งเจ็บอะไอ้เหี้ย
เบอร์ซีกู โห
โอ้ยโอ้ย
เอาตายเหรอ
เฮ้ย
กูซ้ำกูซ้ำ
รู้ว่ะ เอาเหรอ
เอาละกูกูคาบอมกูคาบอมถอยถอยถอยนะ
จุบจุบกูหน่อย
ถอยนะถอยนะกูวางซีฟอร์ไว้
งานมันก็ต้องโดดถ้าเกิดวางซีโฟบ้านมันอะ
ปี๊บ ปี๊บ
โอเคตาย อย่าอย่าเพิ่งมานะ
โอเค
ระเบิดซีโฟอยู่
ลบก่อนลบก่อน
กระจอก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 ไม่เท่าไหร่กระจอกกระจอกไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนเราเรื่องวะ
ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่เลย
เพื่อนเราเรื่องวะ
โอ้ของดีของดีอยู่
เหี้ยศพเกลื่อนเลยไอ้สัตว์ข้างในอ่ะ
คนขับรถไหม
นี่
เหมือนจะข้างบน
ชิบหายแล้ว
จอดไหม
คิดว่าจอดนะเสียงเงียบไปแล้ว
เฮ้ยมันมันได้ยินเสียงปืนเรามันจอดแน่ ไม่มีใหญ่ๆเลยป่ะไอ้เหี้ยแบ่งได้ไหม
มีแค่สองเอง ศพคนนั้นไม่มีเหรอ รีบขึ้นเขากันเถอะเพื่อน
โอ้โห โอ้โห
อ๋อไม่เคยเห็นเลยว่ะ
โอ้โห
บนหัวเราเหี้ย
นี่ไงนี่ไง mark ฟ้าเลย mark ฟ้าเลย
คนเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นเราใช่ไหม
เห็นเห็น โอ้โหไม่โดนได้ไงวะฮะ
มันอยู่ไหนวะเหี้ยไม่มียา
โอ้เพื่อนเพื่อนเรา ไม่โดนได้ไง หัวเลยนะเว้ยเมื่อกี้นี่ กูเล็งสูงไป
ตามหลังอยู่กูตามหลังอยู่
เออหาอยู่ เอาไงดีวะ
กูวิ่งออกมาละ จากพื้นที่ละ โอ๊ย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  ตรงนี้ตรงนี้
คนเดียวเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ
จะกี่อยู่วะเนี่ย
ไปหาทางอ้อมหลังมัน
อะไรอีก
ใครจะไปกับฉัน
เอาเลย
Let's go เฮ้ยไอ้เขียวไปด้วยไอ้เขียวไปด้วย
เอาฝั่งไว้ฝั่งละสองพอไว้ชุบกัน
เลย เราก็จะได้ชุบ ไปแล้วว่ะเงียบไปเลย
เออไม่
<laughs> มันจะคว่ำไปเฮีย
โยโย่ โอ้โหเจ็บที่เฮียเลยแต่ไม่ร่วง โยโย่
นี่นี่ตัว พักน้องน้องนี่นี่มาเหลืองมาเหลืองด้วย
โอ้ เรื่องอะไร
ซ้ายซ้าย
หืม กูจะมาชิดกูจะมาชิด
ไปชิดเลยไปชิดเลยยิงกดให้โย
ชิดเลยกดให้อยู่
กี่ตัววะไหนเฮีย
สมองลงสมอง ทำไม่ตายได้ไงวะเฮียสองตัวสีขาวทั้งคู่เลย
เจ็บกี่ตัว
ชุบขึ้นแล้วแหละกว่ามึงจะไปถึงอ่ะ ระเบิดไหม
มีแต่อันนี้ดิ แบบ ติดสโมกไว้ที่มองไม่เห็น
ต้องเข้าไปในสโมกต้องเข้าไปในสโมก
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยหลบอยู่ขวาเออ กูดูอะไร ไอ้สัตว์เอ้ยมึงดูเลือดซ้ายที่
มันเอามือก็เฮีย
ไอ้เหี้ยเอากูจะตาย
เอาให้ได้เฮีย
เหี้ยจริงๆ
รู้ว่ามันรอดแล้วไงเฮีย
กูขอเพื่อนมึงแล้วกัน
ชิปมันมายัง
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
โอเค โอ้ไม่มีอะไรเลยหรือไงวะ
โอ้ย
ไม่มีอะไรไม่ให้เลย
ไม่มีเลยเฮียมีสกอร์แปด
เฮ้ย
หนูเหรอ
อุ้ยคือมาสิวะไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ตาย
ติดหาเล็กนะ
จะตายแล้วไอ้เฮีย
โอ้ยไหลอีก
โอ้ยโดนลื่นโดนลื่นตะไคร่เฮีย
โอ้ย
อีโดลื่นตะไคร่น้ำ
เหลืออีกหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง อ้า เออ ติดนู่นติดนี่ลื่นนู่นลื่นนี่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใครขับรถมาได้ปะ
อืมซัด
สาระเร็ว
แกรอดได้ไง
เรายังรอดอยู่ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วกูอะ
พาคุ้มครองพาคุ้มครอง
ฟองวะ
ที่ในฟาร์มแบบโอ้โหเรายิงได้มันฟาร์มเอาฟาร์มเอาเลยเหี้ย ดูดิ แม่งหยิบเอาหยิบเอาเลยเหี้ย เว้ย
มี airdrop มี airdrop
ช่วยเพื่อนมึงเร็ว
เฮ้ย
เอ้า
เอ้ามาจากไหนอีก
มาอีกไอ้ หาไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ลังหินลังหินลังหิน
อืมอืมอืม หนุ่ม บี ดี เอส ว่ะ
เฮ้ยผีกระสุนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวช่วยเพื่อนมัน
เกือบตายแล้ว
เอาออกมาอยู่
อืมอืมเข้าทุกเม็ดเลยไอ้เหี้ย โดบวกกระแตกก็โด
เอาเยอะจริงๆไอ้เหี้ย
ไอ้ชิ้นมีระเบิดไหมแจ๋ว
อืม มันหายไป
โอ้โห
เออ
โอ้โหมันลุกขึ้นมาแล้ว ไอชุดหมอยชุดหมอย
อืม ว่ะ ว่ะสโมกอีกแล้วเฮ้ย
โอ้โหมีแค่สอง้ตัวเอง
โอ
สโมกเหี้ยเหี้ยนี่แล้วขยันชุบเหลือเกิน
เออ
ไม่ชุบเร็วชิบหาย
เหี้ย